สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กนะคะ ตอนนี้ต้นข้าว กำลังจะไปดักสาว สาวเพิ่งขี้เสร็จ ต้นข้าว
ธรรมะก็มา
สาวเพิ่งขี้เสร็จโอ้ระวัง
อันนี้รออยู่ตรงนี้
พ่ออย่ากีดกันสิพ่ออย่ากีดกันต้นข้าวอย่ากีดกันต้นข้าว
โอ้ยดูดูดู
สิไปหาสาวไหม
ดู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 
สิไปหาสาวเอา
เอาเอาเอา ทั้งคู่เลยทีนี้
สาวใจเย็นๆสาวใจเย็นๆสาวเพิ่งขี้เสร็จ
คงเพลอเลยสาวอ่ะ
สาวเพิ่งสบายท้อง นี่ไม่ใช่สตีฟจิ๊บนะคะ
เป็นข้าวจิ๊บ เอาพันเชือกแล้ว
นี่คือเข้าครัว
หัว
ดูดูเขาดูเขา
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
โอ้ยดุกดุยเชียว
ดูเป็นปัดมันมา เอ้ย
ทางโน้นก็เจอโอ้
นู่นน่ะตัวเดียวกันน่ะ
อืมอืมพี่มาพี่มา
พี่พามาก็มา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
แม่สาวแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
นี่แม่แม่แม่เสือสาวเหรอ
เอ้ยเหยียบขี้ตัวเอง ไม่กลัว
ดูดูดูแล้ว
หืม หืม หืม
เนี่ยเนี่ยพี่มาเนี่ยเนี่ย
ดูสองตัวนี้
สองตัวนี้หางนี่แบบว่า ยุงไม่ตอมแล้ว
โอ้แน่ทำมา ดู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 
พี่มะเตรียมเข้าบ้านแล้วพี่มะ ถามว่าสองสองตัวนี้สนใจไหมไม่เลยเขายังคงจูจีกันต่อไป เขายังคงจูจีกันต่อไป เราจะได้ไซบีเดนหรือไม่ มีลูกออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ไม่ได้จริงๆ
มันสิ่งต้องห้าม ทำไมอยากมา นั่งเลย นั่งเลย สาวน้อยระวังรถสาวน้อย
อ๋อระวังลูกพี่มาไม่มาหนูก็จะไปหา
สาวน้อยระวังรถ สาวน้อยหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยโวยวายอ่ะเมื่อวานนะคะ
เอาไงดีเอาไงดี
เออ วันนี้
เอาไงดี
วายอ่ะ
พี่ธรรมะ
เอามา
พี่ธรรมะ
มาแล้วคู่นี้สูสีครับ กันนี้เอานะเดี๋ยว เดี๋ยวธรรมะครับ
ถามว่า
ธรรมะ
ระวังนะระวังนะดูข้าวข้าวนี่ตลอดอ่ะ
เอ้ย
เข้าอ่ะ
มาเล่นอะไรกันกลางถนนเหรอ
ฮะ
ไปไปแม่นาคนเนี้ย
สิบเอ็ดแล้วนะ ตายพี่ม้าพลังยังไม่หมด นั่ง ไปลูกรถมาแล้วรถมาแล้ว
เดิน เดิน
เอาไงข้าว
เดิน ไม่วิ่งไม่วิ่ง
อย่างว่าผมอยากจะไปหาสาวอาชีเลนไม่หาสาวไหม สาวเธอคอยอยู่พุ่นไหม หนูก็เดินดีๆสิข้าว ใจเย็นๆมีสติก่อนเดี๋ยวขาจะพังหมดนะครับ โอเค คอยบ่ไหวแล้ว
เดิน ฝึกเดิน
คอยต้านบ่ไหวแล้วคอยห้ามใจบ่ไหวแล้ว
ฝึกเดิน
ห้ามใจบ่ไหวแล้วครับ สาวก็รอ ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก นี่ หาสาวกดสาวหน่อยกดสาวหน่อยกดสาวหน่อย จุ๊บปากจุ๊บปาก
นี่
จุ๊บปากจุ๊บปาก
สาวชอบสาวไม่ได้ชอบสี่ขาเนี่ยสาวชอบสองขา
สาวชอบคน
สาวชอบคนน่ะ
สาวชอบสองขา
เอาเช้าเลยฮะ
กินหญ้าเก่งมากเลย
สาวกินเยอะ
หนูชอบกินไฟเบอร์ค่ะ เติมสลัดเข้าไปค่ะดูเนื้อตัวหนูสิคะ
ซอนิกคนลี่ครับซอนิกคนลี่
แน่นๆอย่างนี้
นี่ก็จะอยู่บนตลอดจะอยู่บนตลอด
หักสาวครับมักครับ มักสาวอวบๆครับ ตัวอวบๆขาใหญ่ๆนี่มักครับ
เลยจุ๊บเลย เออเอาเอาเอา
<laughs>
ไปไป
มามา
ไปไป
มาเอาเอาเอามา
เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไปทางโลกไปไป
โอ้โห เออนั่นแหละ จะไปไหนอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
เออ นี่เป็นไงเป็นไงเจอสาวดุ
อันไหนอันไหนอันไหนดูทำหา
เบา
หา
เบา อืม
ทรงบอกช่วยหนูด้วย
ต้องบอกตอนหนูวิ่งมาแล้วนะ
เหนื่อยแล้วไอ้นี่ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
อ้าว
เอาเชือกพันซองหมดแล้ว
ไม่เราอะ
เอาเชือกพันไว้เอาเชือก เอ้ยเอ้ย
เอียงวะสาวคือดูแลวะ สาวคือดูแลวะ เฮ็ดจังไดวะนี่
หลบอย่างเดียวเลยหลบอย่างเดียวเลย
ไปไหนต่อไปไหนสองมานี่เร็ว
ไอ้นี่ก็ไม่ห่างเขาเลย
สองมานี่เร็ว
ท่าทางได้ได้เมียจริงนี่จะกลัวเมียนะเนี่ย
อ่าให้น้องเขาได้หายใจหน่อยหนูอ่ะ
เออเออ
เออพัก
เออเออทับเขาไว้เออ
พักพักขาหน่อย
ยังไม่ไหวแล้วอ่ะ
มามาเออ
เออ ไอ้ ไหนดูดิพ่อชอง น่ารักจังเลยพ่อชองต้นข้าว พ่อชองต้นข้าว ไอ้พ่อชองต้นข้าวไอ้น่ารักจังเลย
เออมองกล้อง
อืมพักยกแล้วครับ
ฟังเสียงหายใจของแต่ละตัวครับตอนนี้ เอ้ย เพิ่มเติมออกซิเจนให้พาซองเหรอ
นะเป็นไหนเมื่อยวะ
เดินทุกวันยังไม่หายตื่นเต้นกันอยู่คู่นี้
ขัวเติมพลังละ จู
รักกันรักกัน
จู
เอามือเกี่ยวไว้
เอ้ย
เอาไปถีบ ดูสภาพคือไม่ไหวละ
เหนื่อยอ่ะลูก
ไม่ไหวละต้นข้าวบอก
ถ้าเหนื่อยอ่ะลูก
ไม่ไหวแต่ก็ไม่อยากหยุดครับผม เบานะลูก
ถ้าเหนื่อยอ่ะลูก
สาวน้อยเป็นบ่าวน้อย
เอาเอา สองเป็นไรลูก
สองบอกนุ่มย่ามเนี่ย
เออทับหางเขาไว้ด้วยเอออ่ะ
อันนี้หมดสภาพสุด
เออดีหมดสภาพแล้ว
อันนี้ สาวหันมาหาแล้ว เก๋อะเก๋กับสาวแล้ว
<laughs>
กำลังเป็นสาวกับ
อันน่ารักจังเลยอ่ะลูก เออ
กำลังเป็นสาวบุกถ้ำเลยว่ะ
<laughs> โอ้ยอีโรติกมากเลยลูกท่านี้ หมดแรงแล้วต้นข้าวหมดแรงแล้วนะคะนั่งดูแล้วนะคะ ไม่อึดเท่าไหร่นะคะต้องให้พ่อเขาเจ้ามาสอนแล้วล่ะอาการนี้
โอ้ยยังจับ
ไหวบ่ไหวแล้วครับ
ดูเลย
เบิดแห้งแล้วครับ ไปมาชมเช้ากันครับ ถึงหน้าบ้านสาวแล้ว
พอใจยัง พอใจแล้วไม่บายเลย
ไปเลยไปเลย
ใจแล้วไม่บายเลยบายจองไปก่อนนะ
หืม ต้องไปแล้วเหรอโอ้
ข้าวไปก่อนนะ
ไม่ไปนะคะหนูชื่อโคซองนะคะ เป็นเพื่อนค่ะไม่ใช่เป็นผู้สาวนะคะ
เอา
ไป ส่งสาวถึงบ้านแล้วไป หนุ่มไปวิ่งต่อนะ
ไปพ่อหนุ่มบ๊ายบายบ๊ายบายั
สวัสดีคร บ
นั่นแหน่นั่นแหน่
<laughs>
นั่นแหน่
ไปแล้วนี่
แยกย้ายแยกย้ายไป
เหนื่อยไหม เหนื่อยร้ายเหนื่อยร้ายเหนื่อยร้าย
เมื่อยแห้งครับตามจีบสาวนี่คือเมื่อยหลายครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กน้ำนะครับ อย่าเด้ออย่าให้แม่สาวเผลอเด้อไปสิลอยเอาเด้ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ วันนี้ก็ซ้ำนี่นะครับ อย่าลืมเด้อกดติดตามกันน้ำนะครับ แล้วมาพอกันคลิปมือเสาร์สุวรรณนะครับหกโมงเช้าแล้วครับ วันนี้มารอขอไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เมื่อยหลายเว้ย แล่นตามสาวนี่คือเมื่อยค่ะ